นะคะ วันนี้นะคะแต้มก็จะมีมาม่าค่ะ มาให้ทุกคนดูนั่นก็คือ นั่นก็คือ คืออะไรอ่ะ คือมาม่าอะไรอ่ะ ทุกคนต้องเคยเห็นบ่อยแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ มาม่า hot cup นะคะ เป็นมาม่าถ้วยร้อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นมาม่าถ้วยร้อน พกพาได้สะดวกมากค่ะทุกคน สะดวกยังไง ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่ามันเล็กแล้วสะดวก เอ้ย แล้วพกพาสะดวกนะคะ สะดวกง่าย สะดวกมากก็คือ อย่างเช่นแบบเราไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ป่ะ แบบเราไป เราไปที่ไหนสักที่อ่ะ แล้วมันแบบไม่มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหม เราก็แบบจะจุดไฟมันก็นานใช่ไหมคะ มันเสียเวลาใช่ไหม วันนี้เลยค่ะ ช่วยได้ค่ะ กับน้ำเปล่าขวดหนึ่ง น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ ขวดหนึ่ง ก็สามารถรับประทานมาม่าตัวนี้ได้แล้ว เพียงแค่คุณเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ค่ะ สำหรับง่าย พก พกพาง่ายสำหรับคนที่แบบไปเที่ยวบนภูเขา ไปเดินเขา หรือว่าน้องๆที่แบบเข้าค่ายลูกเสือก็ได้นะ แบบว่าคือทำอาหารหลายอย่างนี้ใช่ปะ คือต้องต่อคิวเตาเพื่อนใช่ไหม ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ใครอยากกินมาม่าตัวนี้นะคะ ไม่ต้องต้มน้ำร้อน ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่มีน้ำเปล่าขวดเดียวนะคะ ก็จะคุณก็จะได้รับประทานมาม่าตัวนี้ได้ง่ายๆแล้วค่ะ เพียงแค่เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะ หนูสั่งมาจากแอปแอปหนึ่งนะคะ แอป Lazada นะคะ นี่ ราคาไม่เกิน สี่สิบ บาทค่ะ สามสิบห้า บาท น่าจะประมาณนี้นะคะ มันจะมีมาม่า hot cup ตัวนี้ รู้สึกว่าน่าจะมีสองรส สองรสชาติค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ รสชาติหม่าล่าค่ะ อีกรสชาติหนึ่งจะเป็นชาบูน้ำดำ ซึ่งชาบูน้ำดำแต้มได้ลองไปแล้ว แต่ว่าแต้มไม่ชอบ แต้มชอบตัวนี้ค่ะ ชาบูน้ำดำดำมันจะแบบออกหวานๆนิดๆหน่อย สำหรับแต้ม แต้มว่ารสชาติมันยังไม่ถึง แต่ตัวหม่าล่าตัวนี้รสชาติแซ่บมาก แซ่บมากค่ะแม่ นี่หม่าล่าตัวนี้แต้มชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองวิธีทำกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้ะ ปิ้ง ไปเลย นี่นะคะ มาม่า hot cup ของเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นมาม่าถ้วยร้อนรสหม่าล่านะคะ มีสองรสชาตินะคะ ทุกคน มีหม่าล่ากับชาบูน้ำดำนะคะ ทุกคน แต่แต้มสั่งตัวหม่าล่านี้มากินค่ะ เพราะว่าแต้มชอบรสชาติตัวนี้ แต้มชอบหม่าล่า เปิดไปค่ะ เปิดไปข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มีช้อนค่ะ ทุกคนมาให้ นี่ แล้วก็จะเป็นมาม่าแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่องมัน เราเทเครื่องมันลงไปก่อนเลยค่ะ แกะ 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 แกะเลยจ้า นี่เป็น อันนี้เป็นเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง เทลงไปเลยจ้ะ เครื่องปรุงจะแบบแน่นมากเยอะมากค่ะทุกคน เครื่องปรุงเขาเข้มข้นเลยทีเดียวเชียวจะบอกให้ นี่ เป็นไง อืม ส่วนข้างในตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ถุงทำความร้อนค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นถุงทำความร้อนค่ะ แกะแล้วก็แกะแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนี้เลยนะคะถุงทำความร้อนนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย สำหรับน้ำนะคะทุกคนตั้ง ตั้งตัวนี้ไว้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำแค่นี้ แค่นี้นะคะของถ้วยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะ เราก็เทลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันจ้ะ ง่ายๆค่ะทุกคนง่ายๆพกพาสะดวกด้วยนะ ใส่เข้าไป ประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละเพราะถ้าใส่เยอะไปมันก็จะล้นไงทุกคน แล้วก็ใส่มาในนี้ด้วย อย่าลืม มันจะมันจะเดือดแล้วทุกคนมันกำลังจะทำงานแล้วค่ะเห็นไหมทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมถุงมันพองแล้วมันเริ่มเดือดแล้วนิดเห็นไหมเห็นไหมควันออกเลยอะแต่ก็จะใส่อันนี้เข้าไปค่ะ แล้วแต่ก็จะปิดนะคะปิดปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ รอให้มันสุกค่ะทุกคน รอให้มาม่ามันสุกก่อน แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะวิธีทำที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะที่แต้มทำไปเมื่อกี้นะคะและตอนนี้นะคะแต้มก็ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ มันอยู่ในนี้แล้วค่ะตอนนี้มันกำลังตอนนี้มันกำลังเดือดเดือดอยู่เลยค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงได้ยินเสียงน้ำเดือดแล้วอ่ะ ซึ่งต้องต้องรอสักพักก่อนนะคะคิดคิดว่าจะประมาณสิบนาทีนะคะ ต้องรอสักสิบนาที ให้มันเดือดแล้วก็ให้มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกันเลยจ้ะ รอรอ รอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอเลยค่ะ จะมาดูกันนะคะทุกคน แทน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 เออโอเคโอเค นี่เป็นไง ว้าว ว้าวว้าวว้าวเดือดแล้ว นี่ได้กินแล้วจ้าอืมดูสิทุกคน หลังจากที่เรารอมา สิบนาที มันจะร้อนไหมน้ำข้างล่างอ่ะ เออเออเอออ่าเพื่อทุกคนไม่เป็นไรนี่ค่ะอันอันถุงทำความร้อนนะคะพอมันโดนน้ำเข้าไปนะคะมันก็จะพองขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันพองอยู่ นี่ซึ่งมันจะทำให้ตัวนี้สุกนะคะ เป็นไงล่ะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าหน้าตาที่หน้าตามันตอนสุกเป็นยังไง น่ากินมากค่ะขอชิมรสชาติก่อนนะ อือหือ ร้อน <laughs> ร้อน หยอกหยอกหยอกอร่อยค่ะรสชาติเข้มข้นมาก อือหือซีดมากซีดมาก อืม คือแบบ เครื่องที่เขาให้มามันเยอะมากไงแล้วพอต้มไปอ่ะ กับถ้วยแค่เนี้ยคือแบบรสชาติแบบอือหือเครื่องถึงอ่ะถึงพริกถึงขิงอ่ะดูสิคุณผู้ชม เนี่ยอืมแซ่บมาก เนี่ย โอ๊ย นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเส้น คือแบบอือหือมันแซ่บมากอะทุกคนบอกเลยต้องลองนะคะ อืมอืมอืม อร่อย อร่อยเกิน อืม ไม่ผิดหวังจริงๆที่สั่งมาลอง อร่อยมาก กินแล้วนะกินไหมกินไหม ไม่ให้กินหรอกจะกินคนเดียวเพราะมันอร่อย อืม มาม่า hot cup นะคะหรือมาม่าถ้วยร้อนของเรานะคะตัวนี้ แซ่บมาก มีสองรสชาตินะคะชาบูน้ำดำนะคะกับหม่าล่านะคะ เชื่อว่าทุกคนเคยลองกินแล้ว แต่หนูเพิ่งมาทำคลิปเพราะหนูเพราะว่าไม่มีอะไรทำ โควิดอยู่บ้านนะคะตอนนี้โควิด ไม่มีงานทำอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็เลยถ่ายวิดีโอลง YouTube เล่นๆ เผื่อมีคนดู อืมอร่อยอ่ะ ช่วงนี้อะโควิดแบบเนี่ยโควิดระบาดรอบนี้คือระบาดหนักมาก แล้วเชื้อตัวนี้คือแบบ มันลามเร็วมากอะทุกคน จะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันนะคะเป็นไปได้ก็ไม่ต้องออกไปไหนหรอกอยู่บ้านนี่แหละ นี่ก็ไม่ออกไปไหนเหมือนกัน อยู่แต่บ้าน ออกไปทีก็คือ ไปไปซื้อของซื้อกับข้าวไปซื้อก็ซื้อมาตุนไว้เลยจะได้ไม่ต้องออกไปหลายรอบ ผัก หมูหมากาไก่ น้ำน้ำมัน ซื้อมาเก็บไว้หมดเลย น้าเป็นคนไปซื้อมา มาม่าปลากระป๋องมีหมดค่ะ น้าหนูซื้อมาเตรียมไว้หมดทุกอย่าง อร่อยอ่ะ จริงๆ จริงๆค่ะไม่โกหกไม่จกตาค่ะ แซ่บอีหลีค่ะอร่อยมากๆก็เผ็ดอยู่เด้อเนี่ย เผ็ดอยู่นะ ใครที่กินเผ็ดไม่ได้อ่ะ คือกินเผ็ดไม่ได้เลยอ่ะแนะนำเลยค่ะรสเอ่อต้องต้องต่อไอตัวนี้ รสชาบูน้ำดำ อร่อยแต่ถ้าใครชอบกินเผ็ด ตัวนี้ค่ะอร่อยมากแต่ถ้ายังเผ็ดไม่พอนะคะแนะนำค่ะพริกค่ะใส่ไปเลยค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะใส่ตามใจของตัวเองอะเท่าที่ตัวเองจะกินอะ แต่กินเผ็ดน้อยๆก็ดีนะคะ เพราะกินเผ็ดเยอะจะเป็นโรคกระเพาะนะ อืม อร่อยอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายกาบ๊ายบายเดี๋ยวกินเผื่อนะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานมาม่าถ้วยร้อนรสหม่าล่าก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันนะคะ โอ้ย ค่ะแต้มก็กินหมดไปแล้วนะคะจริงๆยังไม่หมดหรอกเผ็ดกินต่อไม่ไหว อิ่มแล้วด้วย มันเยอะอะเนี่ยสำหรับแต้มแต่ว่ามันเยอะนะ แต่มันยังร้อนอยู่เลยทุกคน ถุงความร้อนมันยังทำความร้อนอยู่เลยอะ กินไม่หมดค่ะ นี่นะคะมาม่า Hot Cup นะคะหรือมาม่าถ้วยร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ใคร ใครที่แบบอยากแบบไปไหนแล้วแบบพกพาสะดวกนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ กับน้ำเปล่าแค่ขวดเดียวนะคะ ก็สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆ ง่ายมาก เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าทำยังไง เพราะมันง่ายง่ายง่ายจริงๆ เผ็ด ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แต้มก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะแม่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย